มีวีซ่า Non-O แล้วยังต้องทำใบทะเบียนครยี่สิบสองอีกไหม ถ้าดูผ่าน YouTube จิ้มสามจุดด้านบนเลือกแทร็กเสียงเปลี่ยนเป็นภาษาอื่นได้นะเปลี่ยนเสียง ใบครยี่สิบสองเนี่ยก็คือเราเรียกว่าทะเบียนฐานะแห่งครอบครัวเป็นใบแทนทะเบียนสมรสไทย ก็คือคนที่ จะทำใบนี้คือคนที่มีทะเบียนสมรสจดที่ต่างประเทศเป็นทะเบียนของต่างประเทศก็ไม่ต้องมาจดซ้ำในไทย ก็มาทำเป็นครยี่สิบสองนี้แทนครับฉะนั้นคนที่จะต้องใช้ครยี่สิบสองก็คือคนที่จะขอวีซ่าคู่สมรส อ่าแล้วก็อีกอีกแบบหนึ่งคือ ไม่ได้เป็นวีซ่าคู่สมรสเป็นเกษียณแต่ว่าต้องการจะมาใช้สิทธิ์ต่างๆในไทยในฐานะของคู่สมรสของชาวไทย อันนี้ก็ต้องทำไงเพราะมันต้องเป็นทะเบียนสมรสที่ใช้ของต่างประเทศก็เป็นสิทธิ์ของต่างประเทศนะนะถ้าจะทำอะไรให้มีสิทธิ์ในไทยก็ต้องเป็นใบของไทยถูกไหมเออครับทีนี้แล้วเราจะทำครยี่สิบสองตอนไหนครับอันนี้สำหรับคนที่เป็นทะเบียนสมรสต่างประเทศนะเออย้ำอีกทีนึงครับถ้ามีทะเบียนสมรสไทยแล้วก็คือใช้ทะเบียนสมรสไทยนั่นแหละ ครับก็คือช่วงที่จะต้องอ่าช่วงแบ่งเป็นสองช่วงช่วงตอนขอวีซ่า ขอวีซ่า non o จากต่างประเทศ ตอนตรงนี้ยังไม่ต้องใช้ เพราะว่า ขอจากสถานทูตในต่างประเทศซึ่งออมแนะนำขอทางออนไลน์ thai e visa dot go dot th หรือว่าดูที่รายละเอียดที่ gonoguide dot com ที่ลิงก์ใต้วิดีโอครับอันนี้คือคือใช้ทะเบียนสมรสต่างประเทศ แล้วก็บัญชีธนาคารต่างประเทศอ่าแล้วเราจะได้วีซ่า non o ซึ่งจะมีระยะเวลาเบื้องต้นมาเก้าสิบวันก่อน แล้วตอนที่จะต้องใช้ก็คือตอนที่มาต่อวีซ่าในไทยเพราะว่าเราต้องการอยู่ยาวอ่าคนที่ไม่ต้องการอยู่ยาวก็ก็อาจจะไม่ได้ก็ไม่ต้องต่อถูกไหมเออฉะนั้นคนที่อยากอยู่ยาวต้องต่อวีซ่าก็คือจะต่อได้อีกหนึ่งปีคือได้เก้าสิบวันมาแล้วก็ต่ออีกหนึ่งปีตอนต่อวีซ่าเราจะต้องทำก็คือ เอาทะเบียนสมรสต่างประเทศเนี่ยไปรับรองตัวจริงกับสถานทูตหรือรับรองมาตั้งแต่ต้นทางเลย อ่าแล้วก็แปลไทยแล้วก็รับรองคำแปลที่กรมการกงสุลว่าแปลถูกต้องครับอันนี้อย่างหนึ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวครยี่สิบสองนี้ครับซึ่งก็ใช้หลักฐานเดียวกันก็คือทะเบียนสมรสที่รับรองที่แปลที่รับรองการแปลเนี่ยเอาไปทำที่อำเภอ ครับก็คือทะเบียนสมรสต่างประเทศที่ผ่านกระบวนการมาแล้วเมื่อกี้แล้วก็ครยี่สิบสองเพื่อที่จะเอามายื่นขอ ขออยู่ต่อ <laughs> นะครับฉะนั้นก็คือช่วงแรกๆยังไม่ได้ใช้มาใช้เอาตอนขออยู่ต่อเท่านั้นอ่าครับสรุปนะว่าคนที่จะต้องทำครยี่สิบสองก็คือคนที่ เอ่อ ต่อวีซ่าคู่สมรส หรือคนที่ต้องการจะใช้สิทธิ์ในฐานะคู่สมรสของชาวไทยครับถ้าเกิดว่าอยู่ต่างประเทศไม่ได้ต้องการอะไรเกี่ยวกับไทยเลยก็ไม่ต้องทำไงครับก็ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ใต้วิดีโอนะครับ